เชื่อมหัวไหล่ติดกันเราก็วางงานเนี่ยให้ด้านถูกชนกับด้านถูกนะคะ ชิ้นนี้คือด้านถูกนะคะ ด้านนี้คือด้านถูกและอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นเราก็ต้องใส่ด้านถูกนะคะ ด้านถูกก็จะเป็นด้านนี้ ค่ะเราก็ต้องดูว่า ลายด้านถูกด้านผิดนะคะ คือด้านที่ได้ยาวอยู่ฝั่งนี้นะคะ ที่ถัก เราก็จะมาต่อ อันนี้ สายเสื้อด้านที่ยาวที่สุด ตรงนี้นะคะกันก็ใส่โซ่มาหนึ่ง นี่นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งโซ่หนึ่ง นะเอาพลิกกลับแบบนี้ เราก็จับสองชิ้นนี้ประกบกันเลยค่ะนะคะ ประกบกันแล้วเราก็มาต่อ นะคะ ในเราโซ่หนึ่งเราจะมีด้ายแบบนี้ เราก็ตวัด หัวเข็มเข้ามาในช่องโซ่ช่องแรกของชิ้นนี้ แล้วก็เราก็มาลงที่ช่องโซ่ของ ชิ้นที่สองช่องแรกค่ะ ค่ะอยู่แบบนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นไหมแล้วเราก็สาว ด้ายมาเลยแบบนี้ ค่ะ ตรงนี้จะมีสองห่วงในเข็มหลักแรกเราควักธรรมดานะคะ นี่ อันนี้เป็นไหมอีกข้างหนึ่งที่ ไม่ได้ตัดค่ะนะคะ พอหลักที่สอง เราก็ลงช่องโซ่นี้ ค่ะ แล้วลงช่องโซ่ที่สอง หลักที่สองจะเลื่อนห่วงค่ะ ค่ะเลื่อนห่วงมา เลื่อนห่วงนะคะ2 3เลื่อนห่วงเฉพาะตรงริมที่เป็น ควักธรรมดานะคะ เนี่ยค่ะ หลักต่อไป เลื่อน ค่ะ เลื่อน มาจนถึงริมพอถึงริมตรงนี้จะเป็นควักธรรมดาแล้วก็จบ ก็จะจบเราสามารถตัดไหมได้เลยค่ะค่ะ อันนี้คือด้านถูก ค่ะที่เราต่อ นะคะ เส้นตรงนี้ ค่ะ ถ้าเป็นอันนี้จะเป็นด้านผิดค่ะ เราก็เสร็จเรียบร้อยเราก็ตัดไหมอีกข้างทำซ้ำเหมือนกันเลยนะคะ ตรงหัวไหล่ค่ะ เชื่อมเสร็จแล้วอันนี้ด้านผิดค่ะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ อันนี้คือด้านถูกค่ะ นะคะทั้งสองข้าง ค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปมาดูวิธีการต่อ ตะเข็บ ตัวเสื้อด้านข้างนะคะวิธีต่อ ตะเข็บด้านข้างโดยที่จะต่อด้วยเข็มโครเชต์นะคะหรือว่าใครจะสะดวกใช้เข็มมือก็ได้ค่ะนะคะการจะต่อเฉพาะไหมสีขาวสีเดียวมัดปมไว้รอโดยเริ่มจากด้านชายเสื้อมาถึงจุดใต้รักแร้หรือว่าคุณจะเริ่มจากจุดใต้รักแร้มาที่ชายเสื้อก็ได้นะคะได้ทั้งสองข้างนะคะหลักแรกแถวแรกของการเป็นสีขาว การก็จะ หลักแรกแถวหนึ่งเนี่ยค่ะการจะลงแถวละ2หลักค่ะ1นะคะ2แถวแถว1แถว2แถว3เนี่ยเราจะลงแถวละ2หลักนะคะก็คือแถวที่1สีขาวลง เราลง2หลักแบบนี้เลย ค่ะลงตรงนี้ อันนี้เป็นติด ตรงนี้ นะคะแถวที่2ตรงนี้ เนี่ยค่ะจะมี4ห่วงในเข็มแบบนี้แล้วเราก็ต่อด้วย ก็สาวไหมที่เรามัดปมไว้นะคะมาเลยแบบนี้ ค่ะมาแบบนี้แล้วเราก็ รูดให้เขาติดกัน พอได้แบบนี้หลักแรกเราก็ลงเป็น แบบนี้ถักโซ่มา1ครั้งพอหลักที่2ค่ะตรงนี้เราจะลงอีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือ หลักที่2ตรงนี้1ลง หลักนี้เราจะลง หลักที่2จะเป็นเลื่อนห่วงแล้วก็ลงอีกครั้งหนึ่งนะคะแถวนี้อีกครั้งหนึ่งก็คือหลักที่3ตรงแถวแรกตรงนี้ ค่ะจะเป็นเลื่อนห่วงค่ะก็คือช่องละ2แต่ตรงนี้ทำเป็นฐานเชื่อมติดกันก่อนนะคะตรงนี้ก็เลยเป็นทั้งหมด3ครั้งพอต่อไปแถวต่อไปแถวที่2จะเป็นสีน้ำเงินในส่วนของสีน้ำเงินเราจะแทงด้านนี้นะคะด้านนอกริมนอก เพื่อที่จะช่วย มันจะมี2เส้นเห็นไหมคะตรงนี้อันนี้2เส้นเราจะแทงเส้นนอกนะคะตรงนี้เราก็เลื่อนห่วงมาเลย ค่ะ1อีกครั้งหนึ่ง ค่ะตรงนี้ หลักนอกตรงนี้ ใช่ไหมหลักนี้ เราต้องแทงหลักนี้ แล้วก็เส้นนอกนี้ ค่ะแถวที่2จบแล้ว ก็ตามด้วยแถวที่3แถวที่3ก็เหมือนกันเราก็หาตรงนี้ คือพยายามแทงหลักยังไงก็ได้ให้เขาซ่อนไหมเพราะว่าไหมเขาคนละสีนะคะ นี่2ก็หลัก เอาหลักนี้ อันนี้คือแถวที่3เนาะก็คือจบแล้วเนี่ย เรา1 2 3ต่อไปแถวที่4ก็จะเป็นสีขาวค่ะเราก็จะลงปกติอะ แบบนี้ ค่ะนะคะเดี๋ยวถัก แบบนี้จนครบแถวเลย เดี๋ยวการให้ดูด้าน ถูกนะคะอันนี้คือส่วนของด้านผิดที่เราเชื่อมก็จะเป็นแบบนี้ นะคะถ้าพลิกมาดูด้านถูก ค่ะด้านถูกเขาจะเป็น อันนี้ค่ะสีน้ำเงิน จะไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่ นะคะเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนจบสอยจบทีเดียวเลยนะคะ ตะเข็บด้านข้างค่ะ สอยเชื่อมติดกันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ข้างหนึ่งเดี๋ยวให้ดูด้านถูกนะคะ ในส่วนของด้านถูกแต่นตะแลน ค่ะด้านถูกก็สวยเนียนดีนะคะ นี่ค่ะด้านถูก ค่ะดูใกล้ๆเลย นะคะส่วนสีน้ำเงินกับส่วนสีขาวค่ะก็เสร็จเรียบร้อยทั้งสองข้างค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาใส่ระบายแขนเสื้อเล็กน้อยนะคะเป็นแต่งขอบค่ะโดยการจะใส่ส่วนรอบคอนะคะเส้นรอบคอแล้วก็รอบวงแขนทั้งสองข้างซ้ายขวาโดยที่แพทเทิร์นเขาจะเหมือนกันเลยนะคะตรงนี้จุดนี้ รอบวงแขนซ้ายและขวาแล้วก็ เส้นรอบคอนะคะมาดูวิธีการทำกันนะคะคือด้านนี้การทำเสร็จแล้วแพทเทิร์นจะมีทั้งหมด4แถว นะคะก็คือแถวที่1กับแถวที่2เป็นควักธรรมดา แล้วก็แถว3แถว4จะเป็น พอ1คอแต่มีการขยายหลักนะคะมีการเพิ่มหลักเดี๋ยวมาดูวิธีการกันนะคะ แถวที่1ค่ะอันนี้จงเป็นจุด ตะเข็บด้านข้างที่ต่ออันนี้ก็จะเป็นจุดใต้รักแร้ก็มาเริ่มตรงกลางเลยลงทุกหลักเลยนะคะเดี๋ยวการจะมาลงหลักนี้ต่อไหมมาเลย หลักนี้ ต่อไหม แถวที่1จะเป็นควักธรรมดาลงทุกหลักค่ะ เราลงทุกหลักเลย นะ เลื่อนมาแบบนี้ การโซ่หนึ่งมาก่อนโซ่หนึ่งเพื่อยึดให้เขาติดตรงหลักแรกตรงนี้ การลงควักธรรมดานะนี่คือ ควักธรรมดาแล้วก็ลงหลักถัดไปได้เลยก็คือ หลักที่2ควักธรรมดา แล้วก็หลักที่3 ลงแบบนี้เลย4ค่ะจนครบทั้งรอบเลยสำหรับแถวที่1เดี๋ยวถ้าถึงตรงนี้จะเป็นลงละช่องละ2หลักนะคะตรงนี้ตรงที่เป็นพอ1คอ นะคะเดี๋ยวกันถักให้ดูเลย ควักธรรมดา ควักธรรมดา อ่ะพอถึงตรงหลักแรกที่เราจะลดเนี่ยตรงหลักเนี่ยเราก็ลงตรงนี้ไปด้วย1ครั้ง ควักธรรมดาแล้วก็ พอมาถึงอ่ะจะเห็นให้ดูภาพ เนี่ยค่ะจุดที่เราลดหลักอะค่ะตัวสีขาวแพทเทิร์นสีขาวตรงนี้มันจะเป็น แนวนอนพอ1คอ1 2ตรงนี้เราจะลง2 2 2 2เลยนะคะ ก็จะลงตรงนี้เราลงหลักนี้ไปแล้วแล้วลงนี้ ควักธรรมดาครั้งที่1แล้วก็ ควักธรรมดาครั้งที่2แล้วเราก็มาถัดไปตรงนี้จะเห็น เห็นไหม หลักไหน หลักนี้เราก็ลงควักธรรมดา2 1 2ค่ะแล้วก็ลงถัดไปแถวนี้ นะคะลงช่องละ2ถักแบบนี้จนครบรอบก็จะจบ สำหรับแถวที่1นะคะ แถวที่1นะคะแขนระบายรอบวงในแขนก็ตรงเนี้ยถักแถวที่1เราถัก หลัก ควักธรรมดาทั้งรอบแล้วจบแถวแล้วต่อไปมาแถวที่2นะคะในแบบได้ทั้งหมด91หลักนะคะแล้วทีนี้พอแถวที่2เรามาเริ่มแถวที่2กันแถวที่2เราเลื่อนห่วงติดกัน ค่ะ หลักแรก โซ่1แล้วก็ควักธรรมดาลงที่ช่องเดิม แถวที่2ก็เป็นควักธรรมดานะคะหลักที่1แล้ว ก็ลงอีกครั้งหนึ่งรอบนี้เราจะสลับนะคะขยาย ก็คือลงช่องเดิม แบบนี้ค่ะ แล้วพอช่องถัดไปเราลง1หลัก ค่ะ ช่องถัดไปเราขยาย2 1 2ค่ะ ก็คือ1เราจะสลับ2 1นะคะ1อันนี้ก็เป็น2นะคะ ก็ สลับ2 1เลยนะคะอันนี้2ก็คือขยายนะลงช่องเดิมอันนี้1 2 1หลัก2นะคะสลับกันอย่างนี้จนครบทั้งรอบเลยค่ะ1 แล้วก็ แถวที่2เราถักเสร็จแล้วก็คือจะจบรอบแบบนี้ก็คือเราจะขยายค่ะถักสลับ1 2 1ก็คือ1ถักลงหลักธรรมดา2หมายถึงเราขยายในหลักเดิมนะคะก็จะเป็นตัว V แบบนี้ ค่ะก็คือ2 1 2 1สลับกันเป็นควักธรรมดามาดูแถวที่3นะคะแถวที่3เราจะ เป็นพอ1คอแล้วก็ลงทุกหลักค่ะนะคะมาดูกันก็คือตรงนี้1 2 3หลักแรกพันหัวเข็มลงที่ช่องเดิม ค่ะ ขยายมาอันนี้หลักที่1ได้แบบนี้พอหลักที่2พันหัวเข็ม ลงหลักถัดไป พอ1คอ1หลักแล้วก็พันหัวเข็มลงที่หลักเดิม ค่ะ แบบนี้แล้วก็หลักถัดไปทำซ้ำลง พอ1คอแล้วก็หลักถัดไปลงช่องเดิม ค่ะลงช่องละ2หลักคือขยายหรือว่าตัว V ค่ะนะคะเราถักแบบนี้จนครบรอบเลยนะคะทุกหลักเลย ค่ะ แถวที่3ถักเรียบร้อยแล้วนะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะก็จะเป็นย้วยๆแบบนี้นะคะก็จะเป็น แบบนี้ต่อไปมาเป็นแถวที่4คือแถวสุดท้าย แถวที่4ตรงนี้จุดใต้รักแร้นะคะจะเป็นแบบนี้แถวที่4ก็เป็นลงง่ายมากนะคะก็คือลงพอ1คอลงทุกหลักทุกช่อง ค่ะก็คืออันนี้โซ่3แล้วหลักที่2เราก็ลงไม่ต้องขยายแล้วนะคะ ไม่ต้องถัก V แล้วถักแถวที่หลักที่3พอ1คอ หลักที่4ค่ะ ลงแบบนี้ตลอดจนครบทั้งรอบเลยค่ะ สำหรับแถวที่4นะคะ แถว4จะเป็นแบบนี้ ก็ให้ดูข้างที่สำเร็จเลยข้างนี้ก็คือในแบบการทำแค่4แถวนะคะการไม่อยากให้เขายาวมากแต่ถ้าคุณอยากได้มากกว่าในแบบก็สามารถทำซ้ำแถวที่4ได้เลยถักแถวที่5พอ1คอลงทุกหลัก5 6 7ตามที่เราต้องการเลยนะคะเพราะในแบบ ให้เขามีความมุ้งมิ้งนิดนึงไม่ต้องเยอะมากแบบนี้ ก็จะกว้าง3เซนนะคะหรือถ้าใครอยากจะได้กว้างมากถักแถว4 5 6โดยทำซ้ำแถวที่4นะคะตามความกว้างที่ต้องการนะคะส่วนแขนระบายเสร็จเรียบร้อยทั้งสองข้างค่ะในแบบนะคะจะทำแค่4แถว ค่ะสองข้างเลยอันนี้ข้างนี้ยังไม่ได้เก็บไหมนะคะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งที่ถักล่าสุดที่สาธิตวิดีโอคือข้างนี้ นะคะค่ะจะเป็น แขนระบายนะ ถ้าใครอยากได้เยอะกว้างกว่านี้ก็ถักซ้ำแถวที่4ได้เลยคือลงหลักพอ1คอ นะคะ สำหรับส่วน ระบายนะคะเสร็จเรียบร้อยค่ะเส้นรอบคอการจะใส่ระบายเหมือนกับจะทำเหมือน ระบายวงรอบวงในแขนนะคะทำเหมือนกันเลยโดยที่เรามาเริ่ม ค่ะก็จะมีแพทเทิร์น4แถวแถว1ถึง4นะคะก็คือวิธีเริ่มการจะมาเริ่มด้านหลังมุมรอยต่อเนี่ยค่ะ หลักเนี้ย ค่ะเห็นนะคะหลักนี้ การจะลงตรงนี้เลยหรือว่าใครจะเริ่มหลักกลางหลังก็ได้นะคะ หรือว่าสามารถเริ่มตรงตะเข็บรอยต่อ ก็ได้ตรงนี้ก็ได้นะคะแล้วแต่เราสะดวกเลย การ เริ่มจุดนี้นะคะเดี๋ยวต่อใหม่ ต่อมา แบบนี้ ค่ะ แบบนี้แล้วเราก็โซ่หนึ่ง โซ่มาก่อนแล้วค่อย หรือว่าใครจะมัดปมก็ได้นะก็โซ่หนึ่งแบบนี้ ดึงแล้วก็ลงที่ช่องเดิมเป็นควักธรรมดาหลักแรก อันนี้เป็นควักธรรมดาหลักแรก นะก็คือหลักเดียวที่เราถักสีน้ำเงินเนี่ยค่ะ นะคะเป็นควักธรรมดาหลักที่หนึ่งพอหลักที่สอง ก็ถักทับได้ไปเลย ค่ะลงแถวที่หนึ่งก็จะเป็นควักธรรมดาลงทุกหลักค่ะ แบบนี้ ค่ะ ควักธรรมดา ตรงริมหลักนี้หลักนี้หลักหนึ่ง นี่ลงหลักแล้วก็ริมตรงนี้ ลงหลักหนึ่ง ค่ะแล้วพอมาถึงตรงหลักที่เป็นพอหนึ่งคอหรือว่าโซ่สามตรงนี้เราจะลงช่องละสองหลักค่ะก็คือลงตรงนี้หนึ่ง ครั้งหนึ่ง แล้วก็อีกครั้งหนึ่งสองแล้วก็ถัดไปตรงนี้ เราก็ลงอีก ก็คือ หนึ่ง สองนะคะเราลงช่องละสองค่ะแล้วนี่ก็ลง หนึ่ง แล้วก็สองแบบนี้จนครบรอบเลยนะคะสำหรับ เส้นรอบคอ แบบนี้ ค่ะเส้นรอบคอเราถักแถวที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยนะคะด้านถูกจะเป็นแบบนี้ นะถ้าเป็นด้านผิดด้านใน ตะเข็บด้านในแบบนี้ นะคะก็จะเป็นทั้งรอบเลยเราถักจนครบทั้งรอบแล้วเส้นรอบคอก็จะมาต่อไปจะเป็นแถวที่สองแถวที่สองก็ยังเป็นควักธรรมดาอันนี้รอยต่อข้อหนึ่งแล้วก็ลงที่หลักเดิมต่อไปแถวที่สองเราจะขยาย2กับ2กับ3นี่จะขยายนะคะก็คือโซ่หนึ่งแล้วลงที่ช่องเดิม แบบนี้เป็นควักธรรมดาหลักที่1แล้วก็ขยายก็คือลงที่ช่องเดิม ควักธรรมดาอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นตัว V นะคะแล้วหลักถัดไปเราก็ลงควักธรรมดา1ค่ะเราจะสลับแบบนี้ก็คือ2 1นะคะก็คือตรงนี้ก็จะเป็น2ลงที่ช่องเดิม2คือขยาย1คือลงหลักถัดไป2ก็คือ1 2แล้วก็1แถวที่2นะคะเราถักขยายสลับ2 1 2 1ค่ะก็จะเป็นแบบนี้สำหรับเส้นรอบคอ ค่ะต่อไปมาดูแถวที่3เราก็ขยาย แถวที่3เนี่ยเราจะขยายเยอะหน่อยเนาะก็คือ เราเพิ่มหลักแรกมาแล้วโซ่3แถวนี้จะเป็นพอ1คอค่ะก็คือลงที่ช่องเดิม ตรงนี้เราจะลง V ทุกช่องเลยค่ะนะคะตรงนี้ ค่ะ แล้วก็หลักถัดไปก็ลง พอ1คอครั้งที่1แล้วอีกครั้งหนึ่ง ครั้งที่2ค่ะ นะคะลงทุกหลักเลยนะคะก็ลง V ทุกหลัก1 2แถวนี้เป็นแถวสำคัญมากที่จะทำให้เขาเป็นระบายนะคะ ค่ะในส่วนของคอนะก็เส้นแถวที่3เสร็จเรียบร้อยนะคะที่เราถักแยกถักขยายลงทุกช่องช่องละ2หลักตัว V นะคะสำหรับแถวที่3ต่อไปแถวสุดท้ายจะเป็นแถวที่4ค่ะ นะคะ แถวที่4ง่ายก็คือเราลงหลักทุกหลักเป็นพอ1คออันนี้การเชื่อมติดกันแล้วก็จะเป็น เราก็ถักโซ่มา3 1 2 3คือพอ1คอหลักแรกพอหลักต่อไปเราก็ลง ไม่ต้องขยายแล้วนะคะก็ลงทุกหลักเลย แบบนี้ ฮะ แบบนี้สำหรับแถวที่4ค่ะ ก็จะจบ แพทเทิร์นพอดีนะคะเราถักแบบนี้ไปจนครบ แถวที่4เส้นรอบคอเสร็จเรียบร้อยค่ะแถวที่4เป็นแบบนี้ ค่ะคอเขาก็จะเป็นแบบนี้ ในแบบเก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือภาพรวม ค่ะตรงเส้นรอบคอ คอเขาจะกว้างนะคะเวลาเราใส่จริงตรงส่วนนี้จะพับลงมาคุณสามารถปรับเป็นคอแบบอื่นก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องเหมือนในแบบก็ได้จะเป็นคอวีแล้วใส่ระบายหรือว่าคอปาด หรือว่าคอกลมธรรมดาก็สามารถปรับได้นะคะ ค่ะอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะเสื้อเก็บรายละเอียดเสร็จเรียบร้อย อันนี้สายแขนเสื้อแล้วก็ระบาย ตรงนี้ตรงจุดที่รอบวงแขน อันนี้ส่วนที่เป็นตะเข็บข้างนะคะ ตรงส่วนคอค่ะก็จะมุ้งมิ้งน่ารักค่ะแขนอีกข้าง ค่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็ขอบคุณที่ติดตามติดชมนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ